ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่1กันยาสุดท้ายก็ออกลายนับศัตรูหมู่มารนับพังพินาศและออกลายให้เห็นนับคนแบบนี้คบไม่ได้เราเลิกคบ ปีศาจหมู่มารชัดๆหนังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันคือปีศาจแห่งความยากจน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเขาจะพยายามยัดเยียดให้แก่ท่านเราไม่เอา ชาวราศีกรกฎดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรสำคัญมากที่ตำแหน่งสามไม้เท้าวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตแปลว่าอะไรครับแปลว่าให้ท่านมองไปไกลๆ แล้วอย่าไปมองคนใกล้ๆไอ้คนที่ออกลายเนี่ยเลิกคบไล่มันกลับประเทศมันไป นะผมออกลายมาหมดแล้ว นะ The Lover มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตานี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับโลกนี้มันโหดร้าย ระวังด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนจะชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่าย นะผมสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสับสนงงงวยและสิ่งนี้จะสะท้อนคืนกลับไป นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าอะไรครับดวงชะตานี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนานะผมการที่ใครบางคนออกลายคือเทวดาเขาดลจิตดลใจให้ท่านเห็น นะผมท่านดลจิตดลใจให้ท่านเห็นแล้วท่านยังไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะครับก็เรียกว่ากรรมมาบังตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงนี้ถ้าโดนจิตโดนใจแล้วจะตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิด ครับมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งไหมมีครับผมต่อสู้ไหมสู้แล้วท่านสู้ไหมครับสู้สิครับอย่าไปกลัวนะบางคนกลัวผมไม่ไหวหนูไม่ไหวอาจารย์ช่วยหนูด้วย ครับผมอย่าไปกลัวสิครับหายพิเชษตกตำแหน่งในดวงชะตามันต้องตกตำแหน่งฮึกเหิม ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินฮึกเหิมในทุกสิ่งทุกอย่าง The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเศรษฐีอยู่แล้วจะไปกลัวทำไม แล้วผมเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็เฮงใจเย็นๆสิครับ The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคอยขัดขวางสุดท้ายก็ออกลายให้เห็นดีแล้วผมเมื่อเราเห็นลายแล้วเนี่ยนะเจ็บปวดมาแล้วเนี่ยมีดปักลงมาตรงกลางใจเราแล้วเนี่ย นะผมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จนะผม The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ นะแปลว่าสุดท้ายก็ออกลายให้เห็น ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกอดทนอดกลั้นมานานแต่ว่าสุดท้ายท่านจะโล่งใจ ข้าพเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วข้าพเจ้าโล่งใจแล้วมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจข้าพเจ้าแล้ว การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาแล้วปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงแล้วซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับแล้วเพราะฉะนั้นดวงนี้รวยเลยรวยครับรีบรวย รีบรวยรีบเฮงรีบปังรีบประสบความสำเร็จดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแล้วจะโดนบันดาลให้ท่านเห็นธาตุแท้ของใครบางคนนะครับผมออกลายให้เห็น นะครับผม ด้วยบุญกุศลวาสนาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรานะปราบศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เยี่ยนเตียนและยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิดได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา การส่งมอบเหรียญทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มในดวงชะตา เพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเป็นเรื่องที่ดี ถึงเวลาที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง เราถึงเวลาที่ท่านจะต้องปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปชาวราศีกรกฎจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต เหมือนกับใบไผ่อ่อนที่กำลังแตกยอดใหม่ในฤดูฝน พลังจากดวงดาวได้มาเรียงตัวในลักษณะที่ส่งผลให้ชาวกรกฎ ได้รับโอกาสทองในหลายด้าน แต่ก็ต้องใช้สัญชาตญาณที่เฉียบคมและความอดทนที่เป็นจุดเด่นของคุณมาช่วยในการตัดสินใจ ด้านการงานดังแสงรุ่งที่ค่อยๆส่องทาง การงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าไผ่ที่หนาทึบ ในช่วงแรกของเดือนอาจจะมีความท้าทายบ้าง เหมือนกับพนักงานบัญชีที่ต้องเผชิญกับตัวเลขที่ซับซ้อน หรือนักการตลาดที่ต้องนำเสนอโครงการใหม่ต่อลูกค้าที่เข้มงวด แต่ความอดทนและความละเอียดรอบคอบที่เป็นธรรมชาติของคุณจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดหักเห ความสามารถในการดูแลและให้คำปรึกษาแก่เพื่อนร่วมงาน จะทำให้คุณได้รับการยอมรับมากขึ้น คล้ายกับหัวหน้าแผนกที่สามารถทำให้ทีมงานมีความสุขและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือครูที่นักเรียนชื่นชอบและไว้ใจ โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโครงการสำคัญมีสูง สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรใช้ความรู้สึกและสัญชาตญาณมาประกอบการตัดสินใจ เหมือนกับเชฟที่สามารถปรับปรุงเมนูให้ตรงใจลูกค้ามากขึ้น หรือช่างภาพที่รู้จักจับจังหวะและอารมณ์ของผู้คนได้อย่างเป็นอย่างดี ปลายเดือนจะมีข่าวดีทางการงาน อาจเป็นการได้รับงานใหม่ที่มีค่าตอบแทนที่น่าพอใจ หรือการร่วมงานกับหุ้นส่วนที่มีวิสัยทัศน์ตรงกัน แต่อย่าลืมที่จะอ่านรายละเอียดและข้อตกลงให้ดี เพราะความรอบคอบจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านการเงินเปรียบเสมือนการเล่นเรือในทะเลที่มีคลื่นลมแปรปรวน ต้องใช้ทักษะในการดูแลและบริหารจัดการเป็นอย่างดี ช่วงต้นเดือนอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด อาจเป็นการซ่อมแซมบ้าน การดูแลสุขภาพของครอบครัว หรือการลงทุนในอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการงาน แต่อย่ากังวลไป เพราะความสามารถในการประหยัดและหาทางออกของชาวกรกฎจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดี เหมือนกับแม่บ้านที่สามารถทำอาหารอร่อยจากวัตถุดิบธรรมดาหรือพ่อค้าแม่ค้าที่รู้จักต่อรองและหาของดีราคาถูก ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย หุ้น หรือกองทุน แต่ควรเลือกแผนการลงทุนที่มีความมั่นคง และผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การออมเงินในเดือนนี้จะได้ผลดีกว่าที่คิด หากคุณตั้งเป้าหมายในการออม 20% ของรายได้ คุณอาจพบว่าสามารถออมได้มากกว่านั้น เพราะความระมัดระวังในการใช้จ่าย และรู้จักแยกแยะระหว่างความต้องการกับความอยาก ปลายเดือนอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามา อาจเป็นโบนัสจากการทำงาน เงินปันผล หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้ว แต่ควรนำเงินส่วนนี้ไปออมหรือลงทุนมากกว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักสำหรับคนโสดเหมือนดอกไม้ที่กำลังจะบาน สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ ความรักจะมาเหมือนสายฝนที่โปรยปลาย ในช่วงแรกอาจจะเป็นเพียงความรู้สึกเบาๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูง โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เพื่อนฝูง หรือกิจกรรมที่คุณทำเป็นประจำ คุณอาจพบรักในที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในร้านอาหารที่คุณไปกินข้าวเป็นประจำ ในงานแต่งงานของเพื่อน หรือแม้กระทั่งในลิฟต์ที่อยู่อาศัยของคอนโด คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน เข้าใจ และให้ความสำคัญกับครอบครัวเช่นเดียวกันกับคุณ แต่อย่างไรก็ตามนะ อย่าเพิ่งเปิดใจให้ใครง่าย ๆ เกินไป ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกันก่อน เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องดูแลรดน้ำและให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ความรักที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการเติบโตและพัฒนา ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการแสดงออกถึงความรู้สึก หากคุณมีใครบางคนอยู่ในใจแล้ว นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นบทสนทนาที่ลึกซึ้งมากขึ้น หรือการเชิญไปทานอาหารด้วยกัน ปลายเดือนอาจจะมีโอกาสได้ไปงานสังสรรค์หรือปาร์ตี้ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่น่าสนใจ แต่อย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามทำใจให้ใครมากเกินไป
ความรักสำหรับคนมีคู่เหมือนการเดินทางที่หวานอมคม สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ของการเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับสองต้นไม้ที่ปลูกใกล้กันและค่อยๆโตไปในทิศทางเดียวกัน ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและอบอุ่นมากขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้าง เหมือนกับคู่รักที่คนหนึ่งชอบดูหนังแอคชั่น อีกคนชอบดูหนังโรแมนติก แต่ด้วยความเข้าใจและความพยายามที่จะหาจุดร่วมกัน ปัญหาเหล่านี้จะค่อยๆหมดไป กิจกรรมที่ทำร่วมกันในช่วงนี้จะสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้น อาจเป็นการทำอาหารด้วยกัน การปลูกต้นไม้ การตกแต่งบ้านหรือแม้กระทั่งการดูแลสัตว์เพียงด้วยกัน กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้คุณทั้งสองคนเข้าใจถึงความใส่ใจและความรับผิดชอบของกันและกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน อาจเป็นการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การซื้อบ้าน การมีลูก หรือการเดินทางไกลด้วยกัน การสื่อสารที่เปิดใจและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวมีความสุขและอบอุ่น บางครั้งอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น แต่ด้วยความรักและความเข้าใจที่มีต่อกัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ปลายเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัว อาจเป็นการมีบุตรธิดา การย้ายบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หรือการได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องในเรื่องสำคัญ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงินและความรัก เพียงแต่ต้องใช้สัญชาตญาณและความรอบคอบที่เป็นจุดแข็งของคุณมาช่วยในการตัดสินใจ อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองและคนที่คุณรักให้ดี เพราะความสุขที่แท้จริงเกิดจากความสมดุลของทุกด้านในชีวิต
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีกรกฎ ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าเรื่องราวของความก้าวหน้า และโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต เหมือนกับเปลือกหอยที่คุ้มกันตัวเองมานานกำลังจะค่อยๆเปิดออกเพื่อรับแสงแดดอันอบอุ่น พลังบวกจากจักรวาลกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ มากกว่าเดือนที่ผ่านมา ในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับนักเดินทางที่ยืนอยู่หน้าทางแยก มีหลายเส้นทางให้เลือก และแต่ละเส้นทางก็ดูน่าสนใจไม่แพ้กัน ความรู้สึกนี้อาจทำให้คุณรู้สึกสับสนเล็กน้อย แต่นั่นคือสัญญาณดีที่บอกว่าโอกาสกำลังมาเยือน
ส่วนครึ่งหลังของเดือนจะเป็นช่วงที่พลังงานเข้มข้นขึ้น เหมือนกับคลื่นทะเลที่เซาะกร่อนหาดทรายเบาๆ แต่สม่ำเสมอ จนกลายเป็นอ่าวที่สวยงาม ด้านการงาน ความสำเร็จที่ค่อยเคลื่อนมา การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนการปลูกต้นไผ่ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีมาหลายปี และในที่สุดก็เริ่มแตกหน่อออกมางาม ความอดทน ความมุ่งมั่น และการทำงานหนักที่คุณสะสมมานานกำลังจะเริ่มให้ผลในรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด สำหรับชาวกรกฎที่ทำงานในองค์กร คุณจะพบว่าการเป็นผู้ฟังที่ดี และความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น จะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญ เหมือนกับนักดนตรีที่สามารถเข้าใจจังหวะของวงดนตรีทั้งหมด และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเล่นเสียงเบา และเมื่อไหร่ควรเล่นเสียงดัง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในทีมที่มีความขัดแย้งกัน ความสามารถในการไกล่เกลี่ยและหาจุดร่วมของคุณ จะได้รับการยกย่อง และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าอาจกลับมาติดต่อ หรือมีการแนะนำลูกค้าใหม่จากคนที่คุณเคยให้บริการมาแล้ว ความจริงใจและการดูแลอย่างใกล้ชิดที่คุณให้กับลูกค้า จะกลับมาเป็นผลตอบแทนในรูปแบบของงานใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม มีบางช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับปูที่เดินขวางไป ความระมัดระวังมากเกินไป อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ในช่วงกลางเดือน จงจำไว้ว่า บางครั้งการเสี่ยงที่คำนวณแล้วคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ด้านการเงิน กระแสเงินที่ไหลเวียนดี การเงินในเดือนนี้เหมือนกับลำธารเล็กๆ ที่ไหลลงสู่สระน้ำใส ไม่ใช่เงินก้อนโตที่มาทีเดียวมากๆ แต่เป็นรายได้ที่สม่ำเสมอ และค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งเหมาะกับนิสัยของคุณที่ชอบความมั่นคงมากกว่าการเสี่ยงสูง ในช่วงแรกของเดือน คุณอาจได้รับเงินจากการทำงานที่ค้างมาจากเดือนก่อน หรือมีโอกาสได้รับโบนัสพิเศษจากผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มีเงินออมหรือลงทุนไว้ นี่อาจเป็นช่วงที่เห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาวที่คุณทำไว้อย่างอดทน การใช้จ่ายในเดือนนี้ควรมีสมดุลเหมือนกับการใช้น้ำในสวน ใช้พอเหมาะพอดี ไม่ให้แห้งแต่ก็ไม่ให้ท่วม มีแนวโน้มว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านเรือนเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นการซ่อมแซม การตกแต่งบ้าน หรือการซื้อของใช้ในครัวเรือนที่จำเป็น สิ่งที่น่าสนใจคือการลงทุนในตัวเองจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สใหม่ การซื้อหนังสือ หรือการพัฒนาทักษะที่จะเป็นประโยชน์ต่องานในอนาคต ให้มองเงินจำนวนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไว้ในแปลงใหม่ อย่างไรก็ตาม หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญในช่วงท้ายเดือน เพราะอาจมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงทำให้คุณต้องปรับแผน ความรักสำหรับคนโสด การค้นพบใหม่ สำหรับชาวกรกฎที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเหมือนการเปิดหน้าต่างบ้านที่ปิดมานาน และแสงแดดอ่อนๆ ค่อยๆ ส่องเข้ามาทีละน้อย ความรักอาจมาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด ไม่ใช่ความรักสายฟ้าแลบแบบในหนัง แต่เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ งอกงามเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนแล้ว แต่ไม่เคยมองในแง่ของความรัก หรืออาจเป็นเพื่อนของเพื่อนที่คุณได้พบในงานสังสรรค์หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานแต่งงานของเพื่อน และได้รู้จักกับคนที่นั่งโต๊ะเดียวกัน ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นความสนิท และค่อยๆ กลายเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือคุณอาจพบรักในสถานที่ที่เกี่ยวกับการดูแลผู้อื่น เช่น โรงพยาบาล ศูนย์อาสาสมัคร หรือกิจกรรมการกุศล เพราะนิสัยของคุณที่ชอบให้ความช่วยเหลือ จะดึงดูดคนที่มีจิตใจงามมาหาคุณ ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการแสดงออกถึงความรู้สึก อารมณ์ของคุณจะอ่อนโยนและเต็มไปด้วยเสน่ห์ธรรมชาติทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากจะใกล้ชิดมากขึ้น สิ่งที่ควรระวังคือ อย่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจมากเกินไป นิสัยของคุณที่ชอบป้องกันตัวเองอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าใครคนหนึ่งทำให้คุณมีความสุข ลองเปิดใจให้เขาได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความรักสำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างรากฐาน สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้เหมือนกับฤดูกาลของการหว่านเมล็ดพันธุ์ในสวนความรัก เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นคือความเข้าใจ ความอดทน และการให้อภัย ซึ่งจะงอกงามเป็นดอกไม้สวยงามในอนาคต ความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการเสริมแกร่งผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว อาจจะเป็นการไปเยี่ยมพ่อแม่ การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับบ้าน หรือการวางแผนเรื่องอนาคตร่วมกัน เหมือนกับการสร้างรังนกที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัว หากคุณกับคู่รักมีความขัดแย้งค้างมาจากเดือนที่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแก้ไขและเยียวยา อารมณ์ของคุณจะสงบและเข้าใจง่ายทำให้สามารถรับฟังความคิดเห็นของคู่รักได้ดีกว่าปกติ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทะเลาะกันเรื่องการใช้เงิน การนั่งคุยกันอย่างเปิดใจและหาทางออกที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งคู่จะได้ผลดีมาก การแสดงความรักในเดือนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือมีราคาแพง การทำอาหารให้คู่รักทาน การนวดบ่าหลังหลังวันทำงานหนัก หรือเพียงแต่การนั่งฟังเขาเล่าปัญหาในที่ทำงานด้วยใจจริง สิ่งเหล่านี้จะมีค่ามากกว่าของขวัญราคาแพง สำหรับคู่รักที่คิดจะแต่งงานหรือขึ้นบ้านใหม่ เดือนปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มวางแผนอย่างจริงจัง ดวงดาวส่องแสงสนับสนุนการตัดสินใจเรื่องอนาคตร่วมกัน อย่างไรก็ตาม ระวังไอลับไฟ ช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเก่าๆหรือความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาทวงคืน แต่ถ้าจัดการด้วยความอดทนและไม่ให้อารมณ์ครอบงำปัญหาเหล่านี้จะผ่านไปได้ง่ายๆคำแนะนำและข้อควรระวัง เดือนนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการฟังเสียงใจตัวเอง และเสียงของคนรอบข้าง ความสามารถในการเอาใจเขามาใจเราของคุณ จะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จในทุกด้าน จงจำไว้ว่าความอดทนคือคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ เหมือนกับหินที่ถูกคลื่นซัดมานานจนกลายเป็นก้นกรวดเรียบนาน ผลลัพธ์ที่สวยงามมาจากกระบวนการที่ใช้เวลา สุขภาพควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับและการบริโภคอาหาร ความเครียดจากการทำงานอาจมีผลต่อระบบย่อยอาหาร ดังนั้นการเลือกทานอาหารที่ดีต่อกระเพาะอาหาร จะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานต่อไป สีที่จะนำโชคดีมาให้ในเดือนนี้คือสีขาวมุกและสีฟ้าและอ่อน ซึ่งจะช่วยเสริมความสงบในจิตใจ และเพิ่มเสน่ห์ธรรมชาติของคุณ ในท้ายที่สุดแล้ว เดือนนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญในการเรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่มาจากความสงบและความเข้าใจในตัวเองเป็นสำคัญ เหมือนกับแสงจันทร์ที่ส่องแสงอ่อนๆ แต่ให้ความอบอุ่นแก่ใครหลายคนในคืนที่มืดมา
ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกรกฎเหมือนกับลูกปูที่ค่อยๆ ออกจากกระดอง เพื่อสำรวจโลกใหม่ที่รอคอยอยู่ข้างหน้า พลังงานของจักรวาลในเดือนนี้จะหลั่งไหลมาสู่ชีวิตของคุณ เหมือนกับแสงแรกของอรุณที่ค่อยๆ ส่องผ่านม่านหน้าต่างทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเริ่มมีความชัดเจนและสดใสมากขึ้น จากการสังเกตการเคลื่อนไหวของดวงดาวต่างๆ ในเดือนนี้ พบว่าชาวราศีกรกฎจะเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เหมือนกับใบไม้ที่เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง แต่แทนที่จะเป็นการสิ้นสุด กลับเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง ดวงดาวส่งสัญญาณว่า คุณจะได้พบกับสิ่งดีๆ ที่รอคอยอยู่ แต่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นในการเข้าถึง ด้านการงาน การเดินทางสู่ความสำเร็จใหม่ ในด้านการงานเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎจะเหมือนกับนักสำรวจที่ได้ค้นพบแผนที่ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่มานาน โอกาสใหม่ๆ จะเริ่มปรากฏตัวขึ้น เหมือนกับดวงดาวที่ค่อยๆ ส่องแสงในท้องฟ้ายามค่ำคืน ในสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับกำลังเดินในป่าหมอกหนาทึบ ความไม่แน่นอนและความกังวลอาจจะเข้ามาครอบงำจิตใจ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปหมอกจะค่อยๆจางลง และคุณจะเริ่มเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น โครงการที่คุณเคยติดขัดหรือหยุดชะงักอยู่ จะเริ่มมีความคืบหน้า เหมือนกับล้อเฟืองที่เคยขืนไม่หมุน ก็เริ่มหมุนไปได้อย่างราบรื่น ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานจะให้ความร่วมมือและการสนับสนุนมากกว่าที่คาดไว้ สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัท คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทายและสร้างสรรค์ เหมือนกับได้รับกุญแจที่จะไปเปิดประตูสู่อนาคตที่สดใส งานที่ได้รับมอบหมายนี้อาจจะดูยุ่งยากในตอนแรก แต่จะกลายเป็นโอกาสทองที่จะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาไปอีกขั้น หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการขยายธุรกิจ หรือการเปิดตลาดใหม่ เหมือนกับเกษตรกรที่เตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ในไร่ที่เตรียมไว้ดีแล้ว ลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปหา และความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่เคยเป็นไปได้ยาก ก็จะเริ่มราบรื่นและก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ด้านการเงิน การเติบโตที่มั่นคงและยั่งยืน เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎจะเหมือนกับต้นไผ่ที่แม้จะโค้งงามในสายลม แต่ก็ยืนหยัดและเติบโตอย่างต่อเนื่อง รายได้ของคุณจะมีความมั่นคงมากกว่าเดือนที่ผ่านมา และที่สำคัญคือจะมีเงินพิเศษเข้ามาจากช่องทางที่ไม่ได้คาดไว้ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับใส่น้ำลงในแก้วที่มีรูรั่วเล็กๆ แต่ความกังวลนี้จะหมดไปเมื่อเงินจากแหล่งใหม่เริ่มไหลเข้ามา อาจจะเป็นจากการได้รับโบนัสที่ไม่ได้คาดหวังไว้ การได้รับเงินคืนจากภาษี หรือการขายของที่เก็บไว้นาน สำหรับการลงทุน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการศึกษาและวางแผนมากกว่าการลงทุนจริง เหมือนกับนักเดินทางที่ศึกษาแผนที่อย่างละเอียดก่อนออกเดินทาง หุ้นและกองทุนที่คุณสนใจอาจจะมีความผันผวน แต่ในระยะยาว แนวโน้มจะดีขึ้น การออมเงินในเดือนนี้จะง่ายกว่าที่คิด เพราะคุณจะมีความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่าปกติ เหมือนกับมีผู้ช่วยที่คอยเตือนและให้คำแนะนำในการใช้เงิน รายจ่ายที่ไม่จำเป็นจะลดลงโดยธรรมชาติ และคุณจะพบตัวเองว่ามีเงินเหลือเก็บมากกว่าที่คาดไว้ สำหรับความรักสำหรับคนโสด การเปิดใจรับความรักใหม่ สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเหมือนกับการเปิดหน้าต่างในห้องที่มืดมานาน แสงแดดอุ่นๆ จะส่องเข้ามาพร้อมกับลมหายใจที่สดชื่น ความรักที่แท้จริงกำลังเข้ามาใกล้ แต่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณคาดหวังไว้ ในสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหงาและอยากมีคนคู่ใจ เหมือนกับดวงจันทร์ที่โดดเดี่ยวในท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ความรู้สึกนี้จะไม่นานนัก เพราะคนที่ใช่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ การพบเจอกับคนที่ใช่อาจจะเกิดขึ้นในที่ที่คุณไม่ได้คาดคิด อาจจะเป็นในลิฟต์ที่ขึ้นไปชั้น 10 ในตอนเช้า หรือในร้านกาแฟเล็กๆ ใกล้บ้านที่คุณไม่เคยเข้าไป หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่เจอกันในงานเลี้ยง คนนี้จะมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยและอบอุ่น เหมือนกับได้กลับบ้านหลังจากเดินทางมานาน อย่างไรก็ตาม อย่าเร่งรีบในการตัดสินใจ หรือให้ความหมายกับความสัมพันธ์มากเกินไป เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้องใช้เวลาในการรดน้ำและดูแลอย่างต่อเนื่อง ถึงจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น ให้เวลาแก่ตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความรักสำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างความแข็งแกร่ง สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเหมือนกับช่วงเวลาการซ่อมแซมและตกแต่งบ้านใหม่ ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาหรือเข้าใจกันจะได้รับการไขปม และทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้น หากช่วงที่ผ่านมาคุณและคู่ครองมีปัญหาในการสื่อสาร เหมือนกับคนสองคนที่พูดกันในภาษากัน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มเรียนรู้ภาษาเดียวกัน การพูดคุยจะมีความลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น คำพูดที่เคยฟังไม่รู้เรื่อง ก็เริ่มมีความหมายที่ชัดเจน อาจจะมีการวางแผนร่วมกันในเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น การซื้อบ้าน การแต่งงาน หรือการมีลูก เหมือนกับการวาดภาพอนาคตร่วมกันบนผ้าว่างที่ว่างเปล่า แต่ละสีที่ลงไปจะทำให้ภาพนั้นสวยงาม และมีชีวิตชีวามากขึ้น ความโรแมนติกในเดือนนี้จะกลับมาเหมือนกับดอกไม้ที่ผลิใหม่หลังฝนตก คู่ครองใช้ความสนใจและดูแลคุณมากขึ้น อาจจะได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์หรือได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ทั้งสองคนอยากไปมานาน อย่างเช่น คุณอาจจะได้รับข้อความเช้าๆ ของคู่ครองที่บอกว่า วันนี้ฝนตกนะ อย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะ หรือได้กลับบ้านมาเจอดอกไม้ใส่แจกันใหม่บนโต๊ะทานข้าว พร้อมกับโน้ตเล็กๆที่เขียนว่า เพื่อคนที่ทำให้ทุกวันของฉันสดใส คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการออกมาจากกรอบความคิดเดิม และเปิดใจรับสิ่งใหม่เหมือนกับผีเสื้อที่ออกมาจากดักแด้ พร้อมที่จะบินไปสัมผัสโลกกว้างอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือสิ่งที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุข จงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถที่คุณมี เหมือนกับนักมวยที่เชื่อมั่นในหมัดของตัวเอง ความมั่นใจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดปิดทุกประตูแห่งความสำเร็จในเดือนนี้ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาขัดขวางเส้นทางของคุณ สุดท้าย อย่าลืมที่จะใจเย็นและอดทน เหมือนกับชาวประมงที่รอคอยปลาใหญ่ติดเบ็ด บางครั้งสิ่งดีๆ ต้องใช้เวลาในการรอคอย แต่เมื่อถึงเวลามันจะคุ้มค่ากับการรอคอยมากกว่าที่คิด